มาแล้วบัดทีนี้เห็นบ่ล้างแล้ว มันก็บ่ค่อยแหล่ปานใดเด้เนาะเห็นบ่เพราะว่ามันแหล่มาจากในอันนั้นมันแล้วแหมมันก็เลยแบบว่าแหล่อยู่มันก็บ่ค่อยแหล่ปานใดเห็นบ่เห็นบ่มันแหล่มาจากอันที่มันอันนั้นแล้วบ่ฮู้สิว่าจังไดเนาะยินน้ำออกหมดบ่ล่ะโอเคยินน้ำออกหมดอยู่มันเอาเครื่องปรุงมาใส่ นี่เครื่องปรุง สูตรยายชมพู่ว่าสูตรคนอื่นยายชมพู่บ่ฮู้เพราะว่ายายชมพู่ search หาสูตรแล้วมันบ่มีสูตรที่ว่าอันเอาะฮวกใส่หัวปีมันบ่มียายชมพู่ก็เอาสูตรเจ้าของนี่ล่ะเอานี่ นี่เห็นบ่ ซอสเฮาตำเองว่าแม่นซอสอิหยังก็ล่ะเพิ่นเอิ้นอิหยังก็ล่ะอัน เคียงมันน่ะ เคียงมันเบิ่งวิธีขวดโคกแล้วกันพุ่นน่ะ เกี่ยงตับเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวค่อยล้างเอาแล้วก็ผงชูรสเดี๋ยวไปเอามีดก่อนแป๊บนึง โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นเอามีดเอาซ้อนก่อนเบิ่งเอาซั่วสิได้กิน ซั่วสิได้กินนี่มันยุ่งยากอีหลีเด้ <laughs> ว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อันนี้ก็เป็นผงนัว นี่ มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยแต่ยายพูดใส่ซ้ำนี่กับพ่อเพราะว่าหัวมันล้านแล้วไงหัวล้านอยู่แล้ว ใส่หลายบ่ได้ใส่พอประมาณจ้ะใส่พอประมาณเพราะว่าอัน ในปลาแดกมันก็มีหลายแล้วผงชูรสปลาแดกพญามัมนี่เห็นบ่ใส่ไปเลยจากเท่าไหร่ล่ะ อู้เขาลงหลายแท้ มันสิบ่นัวกันซะบ่เอาอีกซะสองช้อนสองช้อนใหญ่ๆเลยใช่ไหมแต่เลยเอานี่ใส่จักหน่อยยันมันนัวแห้งโพดนะ นี่อันผงอันนี้ยังก็ละอัน เพิ่นเอิ้นอีหยังก็ละ อัน โอ้ยนึกบ่ออกตัวสินึกออกเอ้า พวกเจ้านึกเอาโลด เดี๋ยวขอไปใส่ถุงมือก่อนแป๊บนึงเอานี่คนบ่คือมาแล้วมาแล้ว <laughs> สิได้กินบ่น้องมื้อนี้ <laughs> บ่เอาบ่เอาทาเนี่ยเขาจะเพิ่มหนีไปไหน <laughs> แผนกด้าแผนกด้ากระทาเนี่ยเออจะเพิ่มหนีไปไหนแผนกด้ากระด้าแสบด้านวะบ่ละจะแม่แต่ไม่เป็นสิคนหากันจะคนแห้งเด้อ คนแห้งมันสิแบบว่าจังไดล่ะ นี่ล่ะขยำนี่ล่ะขยำให้มันเข้ากันบ่ ขยำมันเข้ากับเครื่อง บ่ อู้พี่น้องก็เป็นตาแซ่บโอ้ขอยลืมหยัง ขอยลืมผักอีตูตัวนี้ โอ้ผักอีตูข่อยมีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงข่อยไปล้างโอ้เดี๋ยวค่อยล้างเดี๋ยวค่อยล้างเดี๋ยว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 ค่อยล้างอันคนนี่ก่อน ผักอีตูมีอยู่เพิ่นซื้อมาอยู่เอาใส่ตู้เย็นไว้เซยพุ่นน่ะอันนี้ฮวก อันนี้ฮวกเครื่องกิโลฮวกอะฮวกเครื่องกิโลได้มื้อนี่เนี่ยใส่ไปเลยฮวกเครื่องกิโลฮวกกบ เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ชัดบ่เดี๋ยวนี้เนี่ยเอาสิคนให้พวกเจ้าเบิ่งเอา เห็นบ่ เฮ็ดแห้งมันสิเจ็บบ่แม่นหยังมันสิเละไม่หยังหรอกมันสิเจ็บนะฮวกฮวกเครื่องกิโลสดๆเลยเห็นบ่ บู๊นี่ล่ะออกฮวกเส้น ใส่หยังก็ล่ะ เนี่ยใส่หัวปีมากินน้ำกันเด้อเอาฮวกใส่หัวปีคักนี่ สิไปเอาผักอีตูก่อนล้างผักอีตูก่อนนะมั้งโรยมาโรยบัดทีนี่ บู๊พี่น้องเอ้ย หอม หอมอีหลี หอมอีหลีไปเบิ่งผักกะแยงแล้วผักกะแยงบ่มีผักกะแยงขาดตลาดบ่อู้พี่น้องเอ้ย สีสันไหม อู้สีสันสีสันบ่เห็นเบิ่งสีสันมันบ่เห็นบ่ สีสันมัน เบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา เดี๋ยวล้างผักอีตู่ก่อนล้างผักอีตู่ก่อนนะจ๊ะเนาะ <laughs> ก่อนล้างผักอีตู่นี่เห็นบ่ใบบักตองเอ้ยใบตองสิเอาไปห้นไฟ เอาไปห้นไฟบัดนี้มันสิอ่อนๆเอามาห่อบัดทีนี้ มาแล้วมาแล้วเบา <laughs> แล้วจะมันแทนเลย <laughs> มีดข่อยอยู่ไสล่ะเอาบ่ต้องใส่มีดมันละเอานี่ใส่มือเด็ดเอานี่เห็นบ่ มือเด็ดเอา มือเด็ดเอาเลยนี่ มันจังฮู้ว่าอันแก่อันอ่อนเนาะเห็นบ่ ถ้าเป็นกินกับตำบักหุ่งเนี่ยแก่อันอ่อนเหล่าใส่เหล่าใส่เลยเด้ อันนี้ก็แบบว่าใส่จังซี่เอา ใส่อ่อนๆเอา ใส่มือหลอดเนาะ นี่เห็นบ่ โบ้พี่น้องเลือดเสม็นแตนเลย นี่แหละคือแบบว่าอ้อหวกอ้อหวกใส่หัวปียายสมสูตรยายชมพูกันต่อสูตรยายชมพู ขี้มูกกืนเอา นี่ทิ่มไปเลยนี่เห็นบ่ทิ่มไปเลยนี่บ่ทิ่มไปเลย ทิ่มไปเลยเห็นบ่นี่ มันนี่สิมาห่อได้ปัจจุบันนี่ ทิ่มไปเลยคน คนเข้ากันก่อน คนซ้ายคนขวาคนซ้ายคนขวา นี่คนซ้ายคนขวาเออจะเป็นแต่นี่ นี่สิมาห่อ นี่ใบบักตองใบบักตองนี่ ห่มไฟมาแล้ว <laughs> เทียดเป็นพ่อเป็นมาเนาะเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ก็บ่เคยห่อจากเทียเอ้ามันจะซื้อกินพี่น้องเนี่ยเอ้า สิห่อจังไงล่ะ ฉีกตองยังฉีกว่าเป็นเลยมา เอาเรียนรู้กันไปเรียนรู้ไปน้ำกันเนาะจ๊ะเนาะอีหลีนี่แม่บ่เคยห่อเลยเด้ เคยห่อหมกแบบว่าห่อหมกอัน หมกกบหมกเขียดหมกอัน อิหยังว่าหมก ไก่จังซี่นะ เคยห่อเอาฝอยห่อเอาฝอยทองห่ออันฝอยทองก็หมายถึงว่าจะเป็นฝอยขาวๆไหมจ้านั่นน่ะบ่เคยเอาใบตองห่อ ตอนเป็นเด็กน้อยก็เคยห่ออยู่แต่ว่า มันลืมไหมมันลืมสูตร บ่ได้เฮ็ดมาโดนหรอกไงบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ห่อมาโดนหรอกมันก็ลืมสูตรบ่สีกไปสีกมาใบตองเฮ็ดจังไดเนาะว่าทีนี้ ใบตองนี่ ซื้อมา11ดอลลาร์นี่11ดอลลาร์ยังบ่ทันได้หมดอยู่พุ่นบ้านอยู่พุ่น11ดอลลาร์เด้นี่ใบตองนี่เห็นบ่ เออแต่มันแต่งไม่เอานี่ฉีกออกไปนี่เห็นบ่ นี่ก็สิมาห่อ ห่อใส่นี่ เอานี่ทับนี่มันบ่ <laughs> เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวจิ้มฟันมาก่อนสิได้กินง่ายบ่บุข้าวเย็นกูสิบ่เย็นก่อนเอาซ้ำมัน <laughs> มันเย็นรถเอา ข้าวเย็นก็กินแบบเย็นๆนี่แหละเอามันบอกว่าเป็นหยัง ข้าวเย็นก็กินแบบเย็นๆนี่แหละบัดนี้ก็ตักใส่เลยเนาะ ตักใส่เลยจะเอาใส่หลาย เอาใส่หน่อยๆมันสิบ่ค่อยสุกไง ใส่หน่อยๆนี่เห็นบ่มันสิบ่ค่อยสุก มันสิได้จากห่อจากหมกเนาะใส่อีกนะ แล้วเพิ่นสิว่าขี้เหนียว มันไม่เฮ็ดขายได้เฮ็ดกินจากของนี่ล่ะเอ้า <laughs> บัดนี้ห่อจังไหนเนาะมาทางนี้เนาะ มาทางนี้ ทางนี้ แล้วก็ แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ล่ะ <laughs> เอาจังซี่ล่ะ <laughs> เอาก็เฮ็ดเป็นอยู่เด้ล่ะนะ สิบ่น้ำไหลออกซะบ่ อ้าว อันนี้ยูไปทางนี้แม่นบ่ ยูไปทางนี้ แล้วก็มาจังซี่ แล้วก็มาจังซี่แม่นบ่ บ่ บ่ เออ ได้แล้ว ได้แล้ว แล้วก็เอานี่มาห่อทับจังซี่ นี่ จังซี่เห็นบ่ นี่ เออ เอานี่คัดบัดนี้ นั่น บ่ เออ ขนาดบ่เคยเฮ็ดเด้นี่ สิบอกให้ บ่ได้ตั๋วเด้ บ่เคยเฮ็ด ครั้งแรก ครั้งแรกก็คิดเอาเอง นี่ ทั้งปากทั้งหยังเบี้ยว เอา แทงเข้ามา แทงมา เอา บ่แทง แทงบ่เข้าล่ะ เอา แทงบ่เข้าตัวนี้ ปาดหนังเหนียวปานนั้นติแทงบ่เข้า ยิงไม่เข้า แทงไม่ เอ้ย ยิงไม่ออก แทงไม่เข้าติ ว้า <laughs> เลิศสิแม่แต่เลย โอ้ เลิศสิแม่แต่เลยบ่ เอ้ย มันได้อยู่เด้พี่น้อง สุขุมสุขคนนี่ ได้อยู่ ได้อยู่ ไว้นี่ ไว้อ้าง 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 อ่ะ ใบตองข่อยสิพอบ่ล่ะ ข่อยสิบ่ได้ไปโหนอีกบ่อันนั้น เออ ใบตองข่อยคือสิบ่พอดอกมั้ง เอ้า ข่อยฉีกอันใหญ่โพด เอานี่ เอานี่มาใส่ตรงนี้ก่อน เอามาวางนี่ก่อน เดี๋ยวจะมาอ้าง วู้ ใบตองข่อยสิบ่พอได้นี่ บ่ อันนี้ก็มาไว้ทางนี้ นี่ นี่ มาไว้ทางนี้ มันสิได้จักหมก หนึ่งหมก ได้อีกสามหมก อ่ะ เฮ็ด ได้เฮ็ดสี่หมก อ่ะ หนึ่งหมก สอง เฮ็ดสามหมกพอมั้ง อ่ะ เฮ็ดสามหมกพอ หมกใหญ่หลาย กับหมกใหญ่หลายมันสิบ่สุก มันสิบ่สุกข้างในไง เพราะว่ามันแน่นข้างในไง เห็นบ่ นี่ นี่ มาได้อีกสองหมก เอาออกอีกจักหน่อยก่อน ขี้ถี่ ขี้ถี่ <laughs> ขี้ถี่ เอาออกจักหน่อยก่อน มันยังบ่ขี้ถี่ นี่มาแล้วก็เฮ็ดจังไดล่ะ ว่าหั่นลืมแล้ว เอาทางไหนก่อนน่ะ ทางนี้บ่ นี่ทางไหนก่อนน่ะ ต้องแม่น มันต้องทางนี้ นี่เห็นบ่ โอ้ ห่อนี่ห่อใหญ่ ห่อใหญ่ ห่อใหญ่ นี่ทางนี้ ก็มาตุ่มเข้ามาจังซี่ เห็นบ่ เห็นบ่ แล้วก็ตุ่มเข้ามาจังซี่ อ่ะ นั่น เห็นบ่ <laughs> ได้แล้ว เอาใบตองหลายแบบบ่สุกซะเนาะ อันนี้ห่อมาทางนี้ อ่ะ ใบตองหลายซ้อน สามซ้อนพุ้นนะนี่ มันสิสุกบ่ล่ะ ต้องนึ่งโดนๆ เนาะ นี่มาทางนี้ มาทางนี้ เออ เห็นบ่ อันนี้ก็จังซี่ล่ะ เอ้า แม่นบ่ล่ะ อ่ะ จังซี่ล่ะ เอาซ้ำมัน เฮ็ดแบบว่างามๆ คือเจ้าของนี่ล่ะ <laughs> อย่าเฮ็ดงามเกินหน้าเกินตาเจ้าของไหม <laughs> เห็นบ่พี่น้องสุขุสุขคน มา เฮ็ดงามเกินหน้าเกินตาเจ้าของน่ะ มันสิกินบ่ได้ นี่ มา เอานี่คัดมาทางนี้ ห่วย มันแตกตัวนี่ โอ้ นี่บ่ต้องห่อดอก เอ้า แม่นบ่ล่ะ มันสิแม่นแนวบ่ล่ะ ฮะ แม่นแนวบ่เนาะบัดทีนี้ อือฮึ ฮะ เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็บ่เคยห่อจักเทื่อล่ะ เอ้า อันห่อ อันหมกใบตองนี่เคยห่อแบบว่าเอาใส่กระดาษฟอยล์ไหมจ๊ะ กระดาษฟอยล์มันง่ายเนาะ นี่เห็นบ่ นี่ เออ ได้แล้ว ได้แล้ว ทีนี้ เอาอันนี้มันอันใหญ่โพด เอาฉีกออก อันนี้เอามาใส่ทางนี้ แล้วก็มาใส่ทางนี้ โอ้ มันห่อบ่ได้ตัวนี้ มันห่อไม่ได้อ่ะ มันไหน นี่ออกซะเอ้านี่มาใส่ทั้งนี้ มันสั่นกับใบตองมันสั่นไง นี่เห็นปะ ไปทั้งนี้นะ แค่สามส่วนหัวอย่าว่าเด้อเดี๋ยวจะสามส่วนได้ขนาดประเทศสม เฮ็ดส้มเฮ็ดหม่ำสิเพิ่นห่อเป็นแบบว่าหาหกส่วนแกะออกมีหน่อยๆนึงพี่น้องเอ้ยห่อใหญ่ซื่อๆอันนี้ก็สิเราแทงมือแต่ของหาได้บางมือไม่เฮ็ดยากแท้ สิได้กินมันเนาะ สิได้กินมันล่ะ อ๋อมันใช่แทงมาครับแทงเข้ามาทำไมล่ะเข้าทำไม หักจ้อย อ้าวสิได้กินบ่ล่ะ เว้ยเอาซ้ำนี่กับพ่อดอกอ่ะบ่ได้ เห็นบ่ นี่เอานี่มาแทงจังนี่เอา นี่เอา มันสิแบบน้ำกลัวน้ำซอสมันออก เห็นบ่ซ้ำนี่กับพ่อแล้วเนาะอ่ะ นี่เฮ็ดกินเองดอกบ่ได้เฮ็ดขายดอกเฮ็ดขายก็คือสิบ่มีผู้ใดซื้ออันนี้ก็เอาใส่ห่อแบบนี้ซะเอา เฮ็ดขายคือบ่มีผู้ใดซื้อดอกเอา มันสิแซ่บหรือบ่แซ่บบ่ฮู้ล่ะเอา บ่แม่นบ่เฮ็ดขายกับจักผู้ใดสิมาซื้อ <laughs> อย่าว่าเด้อเฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้อสิบอกให้ เนี่ยมันมีหลายที่เฮ็ดขายอยู่เนี่ยฮวกเนี่ย มันหายาก ใช่ครับบอกว่าสั่งฮวกมาจากไหนก็สั่งในร้านกับคนไทยนี่แหละจ้าเพิ่นส่งมาจากเมืองไทยพุ่นน่ะ เพิ่นส่งมาจากเมืองไทยฮวกขึ้นเคียงพุ่นเหลืออยู่ห่อนึง เหลืออยู่ห่อนึงพอดีอันนี้ห่อน้อยก็บองหันอยู่ โอ้ใบตองเคยพ่ออยู่ ใบตองพ่ออยู่ใบตองพ่ออยู่ว่าโอ้เหลือสมันจันทร์ได้พี่น้องเลย อันนี้ก็มาทางนี้ ไป มันจังได นี่เห็นบ่แล้วก็มาทางนี้ นี่เห็นบ่โอ้ย จังสี่กับพ่อละเอ้า นี่เสียบมันไป มันโค้งบ่ได้เด้อล่ะ มันเสียบได้บ่น้อย อันนี้กินแขวนี่ก็อ่อนๆเฮ็ดมาจากประเทศใดนี่ อ่อนคักอ่อนนี่ โอ้ เฮ็ดมาจากประเทศใดจะไม่คืออ่อนพุ่นน่ะหักเลยเห็นบ่ หักเลย ไปโทษเฮ็ดว่าเป็นไปโทษแมวกินแขวเป็นอีก <laughs> อันนี้มันใช่ตั้งแต่มันก็บ่ได้อีกละมันแบบว่า มันเฮ็ดสูงไป เอ้าสิได้กินบ่เนาะเอ้าทั้งนี้เอ้า เป็นหนึ่งบนน้ำซอสไหลออกหมดซะเนาะเนาะ อ้าวมันคือบ่ได้ล่ะ มันหักเห็นบ่เอาจังซี่ล่ะเอานี่เห็นบ่ จังซี่ก็ได้ล่ะเอ้าเดี๋ยวสามห่อ นี่ห่อที่สี่อ่ะ แม่จ๋าโอ๊ยเฮียจ้อยโอ๊ยเฮียเต็มโอ๊ย ปล่อยมันไปมันเดี๋ยวคนเก็บค่อยกวาดเฮียเต็มหมดเลย พุ่นน่ะ ลงไปข้างล่างพุ่นน่ะเอ้าสร้างมันอยากเฮียมันไปกินลมชมวิวอยากท่องเที่ยว นี่ใส่หมดเลยเนาะ <laughs> แล้วมันง่ายๆนี่บอกให้ชั่วสิได้กินนั่นน่ะ แล้วสิไปหนึ่งอีกได้บัดที่นี่ ไปหนึ่งอีกว่าโอ้ยแต่มันจะได้ข้าวสุกแล้วส่วนหนึ่งอันนี้สุกข้าวเย็นพอดี เลิศสะแมนแตนที่เอานี่อ๋อหวกยายชมพู่อ่ะเบ้ย มาแล้วบ่ได้อยากกินอ๋อหวกบ่ได้อยู่ออสเตรเลียเมลเบิร์นมาเฮียนยายชมพู่นี่เอา เนี่ยมาเอาปลานี่ล่ะ นี่เห็นบ่ นี่อันนี้งาม มันสิคัดจังไดล่ะคุณอ่ะแม่งเหี่ยหมดเลยพี่น้องเอ้ย จะจื้อ นี่เอาคัดอีกจักอันก่อน คัดได้ทั้งนี้เอาทั้งนี้แล้วก็โค้งมาทั้งนี้เห็นบ่ <laughs> งามไม่จากของเหรอเนี่ยเห็นว่าได้จากห่อนี่ โอ้ยได้4ห่อพุ่นอ่ะหัวเครื่องกิโล หัวเครื่องกิโลได้4ห่อไปหนึ่งกันบัดที่นี่เฮา โอ้ยน้ำเดือดแล้วเห็นบ่นี่บ่อันใบเนี่ยก็ล่ะใบกล้วยมันเหลือใบกล้วยมันเหลือมันบ่จ้ามันนี่ย่านมันแบบว่า อันห่ออันนี้ย่านน้ำมันหยดลงหม้อ นี่เอาวางเลยบ่เลือดสมันแตนเลยบ่เอาวางเลย เอาวางเลย เอาวางเลยบัดได้4ห่อ นี่ใส่เลย น้ำเดือดๆใส่เลย ปิดฝาให้มันหอมอยู่นี่บัดที่นี่ หอมใบตองบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยรอให้มันสุกเดี๋ยวมาเบิ่งตอนมันสุก ในระหว่างที่รอให้อันนี้สุกสิทอดปลาสลิด เปิดแก๊สเลยเดี๋ยวรอน้ำมันเดือดปลาสลิดลง ปลาสลิดบัดที่นี่ปลาสลิดไข่ ปลาสลิดไม่ไข่ เลือดสมันแตนเลย อันนี้ก็ใกล้สุกแล้วโอ้พี่น้องใกล้สุกแล้วใกล้สุกแล้วใกล้ถึงความจริงแล้วโอ้ยเลิศเลิศเลิศออกมาเต้นออกมาเต้น มาเต้นให้มันม่วนไปเลยโอ้ยหอมหอมพี่น้อง หอมขนาดเลยหมกหวกใส่หัวปี โอ้ยเลิศสมันแตนเลยพี่น้องเลยกลับได้ยังน้อยนี่บ่ โอ้กลับได้แล้วกลับได้แล้วต้องทอดให้มันกรอบๆโอ้กลับได้แล้วอย่าเละเด้อล่ะอย่าเละเด้อ เห็นบ่กลับกลับกลับ กลับเลยนะคะโอ้ปุ่นนะ เลิศสมันแตนเลย โตบักยางใหญ่เลยปุ่นนะโอ้ไข่เต็มท้อง มองเห็นชัดบ่ ออกมาเต้นออกมาเต้น ขอเบิ่งอีกก่อนมันกลับได้ยัง ต้องพยายามเบิ่งเดี๋ยวมันสิไหม้ไงทอดให้มันกรอบๆมันจะได้กินได้ทั้งกระดูกมันก็จ้ากระดูกมันมีแคลเซียมเด้อสิบอกให้ กระดูกมันมีแคลเซียม กินกระดูกปลาน่ะมีแคลเซียม แต่ว่ากินกระดูกไก่นี่มันแบบว่าเป็นเก็บข้อในกระดูก มันเป็นโรคเกาต์กระดูกไก่เป็นโรคเกาต์กินไก่เยอะก็เป็นโรคเกาต์ถ้ากินปลาเยอะน่ะดีมันเป็นแคลเซียม โอ้ ใกล้ถึงความจริงแล้วนะคะ เดี๋ยวทอดปลาสลิดสุก หมกหวกสุกพอดี มันหมกลนโดนนะเพราะว่ามันเป็นหัวปีแม่จ้า มันเป็นหัวปีกับหมกโดนเนี่ยจังน้อยปกติถ้าเป็นหวกเนี่ยมันเฮ็ดข้าวเดียวกับสุกหวกอะหวกข้าวเดียวกับสุกเนี่ยมันต้องรอให้หัวปีสุกน้ำเพิ่นน่ะไอ้ขึ้นหวนๆเลยเห็นบ่มันก็ควนเข้าไปควนเข้าไปในทอ มันจะมีทอของมันเห็นบ่ มันจังบ่เหม็นกุ้มเฮียนไงเห็นบ่มันเลิศ หอมพี่น้องหอมปลาสลิดปลาสลิดไข่ได้นี่ปลาสลิดแม่ไข่ ปลาสลิดแม่ไข่ เปิดไฟอ่อนๆเปิดไฟอ่อนๆนะคะ มันจะได้แบบว่าไม่ไหม้มันจะได้สุกทั้งข้างในข้างนอก เหลืองอุยหุยไง ถ้าเปิดไฟแรงอ่ะมันไหม้ ใกล้ฟ้าบันดาล อันนี้ไม่ใช่ใกล้ฟ้าบันดาลนะ อันนี้ใกล้ถึงความจริง แล้วนาทอดปลาสลิด ใกล้ถึงความจริงแล้วนะ จะได้กินแล้วนะทอดปลาสลิด อ้าวบัดที่นี่ สุกแล้วพี่น้องเลย สุกแล้วนะคะออกจากหม้อได้นะคะ แนวห่อมันเป็นแบบซับน้ำมัน โอ้พี่น้องไปเบิ่งเอา ต้องระวังเดี๋ยวมือสิโดนนั่นหม้อใหญ่ <laughs> เดี๋ยวมือจะโดนหม้อใหญ่ไม่ใช่หม้อเล็กนะคะ <laughs> หม้อใหญ่นะคะบ่ เลือดสมัยแต่ให้มันแบบว่าเสด็จน้ำมัน สี่ตัวนะคะ เลือดบะจ้า พอดีไอ้นี่ก็สุกแล้วเห็นไหมอู้อายขึ้นหวนๆบ่นะ สุกแล้วพี่น้องสุกขุสุกคนสุกแล้วอีหลีอีหลอนี่สุกกระดอกกระแดนหิมะบัดที่นี่ลุย